โอเคครับทุกคน วันนี้นะผมก็ได้ไปเจอโพสต์ใหม่ของผู้สร้างเกมนะทุกคน ซึ่งแบบน่าจะเป็นรถคันใหม่นะที่กำลังจะมานะทุกคน ซึ่งคันนี้อ่ะเป็นรถที่แบบเฟี้ยวมากทุกคนโคตรเท่อะ ผมก็รู้จัก คร่าวๆแหละรถคันนี้ ซึ่งมันก็คือเจ้า RX-7 นะทุกคน นี่ เดี๋ยวเป็นรถคันใหม่นะที่เพิ่งเข้ามานะทุกคน เป็นรถแบบคนละแบบกับตัวนี้นะ ตัวนู้นจะเป็นตัวแบบ ตัว drift ตัวใน track อะทุกคน หรือพวกตัวลงสนามนะ แต่นี่คือตัวสต็อกธรรมดาทั่วไปนะทุกคน นี่ เห็นไหมเป็น pop-up อะไรทั่วไปนะ โอเค แต่ว่าคันที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันเป็นรถจากสำนักชื่อดังนะทุกคน เป็นแบบเป็นรถจากทีมชื่อดังนะทุกคน ซึ่งใครได้แบบว่าชอบพวกการแข่งรถหรือพวกการ drift ไอ้พวกนั้นอ่ะ ก็น่าจะรู้จักคันนี้ดีนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะ ที่ทวิตเตอร์ของผู้สร้างนะทุกคน อ่ะ นี่นะทุกคน นี่ก็คือรถคันใหม่ที่กำลังจะมานะ เป็นภาพใบ้ให้เรานะ This week gonna product a lot of smoke ก็คือสัปดาห์นี้จะมีแบบเป็น product นี่ก็คือคล้ายๆสินค้านะทุกคน เป็นตัวสินค้า เป็นตัวของอะ อธิบายยากนะทุกคนอันเนี้ย นี่ก็คือ this week ก็คือสัปดาห์นี้กำลังจะมีเป็น สินค้าบางอย่างนะทุกคน เป็นแบบของที่สามารถสร้างควันได้เยอะมาก ก็น่าจะเป็นพวกรถ drift แต่ละคน เพราะว่ารถ drift เป็นรถที่ ควันเยอะนะทุกคนในการแข่งขันนะ ก็เขาก็พูดแบบ เป็นยังไงอ่ะ เป็นพูดแบบ พูดใบ้ให้กับเรานะทุกคน เป็นรถที่มีควันเยอะ แล้วก็ คิด แล้วก็ทุกคนคิดว่ารถคันนี้จะเป็นรถอะไรนะ นี่ที่ผู้สร้างก็พูดถามนะทุกคน This week will make sure you are ready เขาบอกว่าสัปดาห์นี้แน่นอนนะทุกคน เขาจะสร้างสัปดาห์นี้แน่นอน ทุกคนพร้อมหรือยัง นี่ทุกคน ซึ่งจากที่ผมดูมานะ มีแค่คันเดียวแน่นอน คันนี้คันเดียวแน่นอนนะ ผมมั่นใจเลย คือ RX-7 นะทุกคนจาก Falken นะ ถามว่าผมสังเกตยังไงนะทุกคน คืออย่างแรกเลย พวงมาลัยขวาทุกคน พวงมาลัยขวาก็นั่นแหละรถเอเชียทุกคน ก็คือรถจากพวกญี่ปุ่นนั่นแหละเป็นพวกรถจากญี่ปุ่นนะทุกคน ก็คือเอเชียแหละ ก็มีแค่ประเทศเดียวที่ว่าสร้างรถดังๆออกมานะ โอเค ซึ่งต่อมาเลยทุกคน ก็คือประตูนะ เห็นไหม ขาจับประตูนะ อยู่ตรงนี้นะ ซึ่ง RX-7 น่ะ เป็นรถที่ขาจับประตูจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่ ต่างจากรถทั่วไปนะจะมีขาจับประตูตรงนี้ใช่ไหม แต่ RX-7 จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนของ Mazda โอเค ซึ่งต่อไปนะทุกคน ฝาหน้านะทุกคน ฮูดหน้า ฝากระโปรงนั่นแหละ ก็จะมีเป็นรูสองรูตรงกลางนะทุกคนนี่ เป็นรูสองรูตรงนี้ กับเป็นรูดุด เป็นรูแบบ ตรงนี้นะทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรูอะไรนะ แต่ว่าโอเค ผมจะพาทุกคนไปเปรียบเทียบกับรถตัวจริงนะทุกคน โอเค นี่นะทุกคน นี่เห็นไหม มีรูตรงด้านหน้านะทุกคน เห็นไหมนี่ ยาวลงมานะ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมให้ทุกคนดูนะ ก็มีรูด้านหน้าเหมือนกันนะทุกคน กับนี่เห็นไหมเห็นไหมตรงนี้ไอ้ จุดสังเกตหลักเลยนะทุกคน ก็คือเป็นรูตรงนี้นะ มีแค่ Falken รู้สึกว่าจะเป็นแค่ค่ายเดียวนะทุกคน คือ Falken ที่ว่าทำรูแบบนี้นะ เหมือนว่าค่ายอื่นจะไม่ค่อยมีนะ นี่ ซึ่งโอเค ต่อไปก็คือเป็นกระจกทุกคน กระจกรถซิ่งนะ นี่ สามารถแบบเจอได้ในกระบะแต่งไทยนะทุกคน มีเยอะเลย แต่ว่านี่เป็นของFalken นะ ที่เขาแบบ เป็นแต่งมาให้แล้วนะ นี่กับตัวจับประตูนะทุกคน เดี๋ยวผมหาภาพใกล้ๆนะ นี่เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ดูจับประตูนะ ที่เปิดประตูนะ จะอยู่ที่ตรงกระจกตรงนี้เลย ซึ่งนั่นแหละผมก็มั่นใจได้เลยนะว่ารถคันใหม่ที่กำลังจะมาน่ะ เป็นเจ้า RX-7 คันนี้แน่นอนนะทุกคน นี่ทั้งสเกิร์ตข้างก็เหมือนกันนะเห็นไหมเป็นคาร์บอนออกมานะ เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย ทุกอย่างเหมือนก็คือนั่นแหละ กิจกรรมใหม่ที่น่าจะมาเนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นการ drift เก็บแต้ม เป็นพวกกิจกรรมมาแหละ ผมว่าอาจจะไม่มีการใช้ตังค์นะ แต่ว่าต้องใช้ความสามารถ แน่นอนทุกคนรถ drift ก็ต้องรับมาด้วยการ drift นะ ที่ผมคิดนะทุกคนความคิดของผมก็คือ ผู้สร้างอาจจะมาให้เราทำกิจกรรมแบบรูปแบบการ drift นะทุกคน นี่ แต่ว่าลายนี้ถ้าทุกคนอยากเห็นนะก็สามารถดูได้เลยนะ เพราะว่ามันมีรถที่ เคยเพิ่มเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะทุกคน ครบ รู้สึกว่าคันนั้นจะเป็นรถ Corvette นะทุกคน นี่คันนี้เลย นี่ทุกคนเป็นลาย Falken เหมือนกันเลยนะ ซึ่ง Falken เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นรถลายสองสีนะทุกคนนี่ ก็คือจะเป็นแบบเป็นขีดลากมานะ ก็สามารถไปเปิด Google ดูได้นะ สังเกตง่ายๆทุกคนลาย Falken นี่ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นกิจกรรม drift สมัยนั้นเหมือนกันนะทุกคน ผมรับทันนะอันนี้คันนี้อ่ะ แล้วก็อีกคันนึงนะ ที่ว่าแบบ ผู้สร้างให้ลายมานะ ก็คือ เป็นซินเวียทุกคน นี่คันนี้เลย ผู้สร้างให้แบบคันนี้มานะแต่ว่า ซินเวียคันนี้อ่ะ ผมรับไม่ทันนะทุกคนกิจกรรมสมัยนั้นอ่ะ ผมรับไม่ทันนะลายเจ้าคันนี้ผมเลยไม่มีลายเหมือนชาวบ้านเขานะคนอื่นเขามีกันหมดเลย ผมไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน ผมก็จะรอเก็บกิจกรรมใหม่นี่แหละ ก็คือเจ้า RX-7 ที่กำลังจะมานะทุกคน ก็นั่นแหละนะทุกคนก็เตรียมตัวได้เลยนะทุกคนวันเสาร์นี้มาแน่นอนกิจกรรมใหม่นะ ผู้สร้างเกมได้ประกาศแล้วนะว่า make sure นะทุกคนเขาจะสร้างแน่นอนในสัปดาห์นี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนผมก็มาแจ้งข่าวสารให้ทุกคนนะที่ว่า รถใหม่ที่กำลังจะมานะทุกคนในสัปดาห์นี้นะ เป็นกิจกรรมใหม่เลยแหละ โอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะทุกคน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ วันนี้ไปแล้วนะ